อ่าวันนี้นะคะอ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ
สวัสดีครับคุณครู
อ่ะวันนี้ครูปิ๋วจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยต้น
ไม้
อ่าหน่วยต้นไม้นะคะหน่วยต้นไม้ที่รักหน่วยต้นไม้แสนรักของเรานะคะ ปรบมือแปะแปะเรียกแขกเข้ามา แขกไม่มาปิดปากรูดซิปปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างหลับตาสมาธิ อ่าลืมตาขึ้นได้เดี๋ยวเรามา เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาของ อ่าต้นไม้อ่ะ คุณครูจะสอนเพลงต้นไม้ ต้นไม้ มันคือชีวิต
ต้นไม้
มีชีวิต อย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ ต้นไม้มันจะเสียใจมันจะร้องไห้ ฮือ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 จำได้ไหมคะ
จำได้
อ่าไหนทุกคนยืนขึ้น อ่ะต้นไม้มันมีชีวิต อย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ ต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้ฮือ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 ไปยืนร้องไห้ฮือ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 อ่ะนั่งลง
โอ้ย
อ่ะทีนี้เรามารู้จักว่า เรามารู้จักนะคะว่าต้นไม้ไหนใครรู้จักต้นไม้บ้าง รู้จักไหมคะ
รู้จักกันหมดเลย
อ่ะรู้จักทุกคนรู้จักต้นไม้หมดเลยรู้จักต้นอะไรบ้างลูก
ต้นมะม่วง
อ่ะต้นชมพู่ต้นมะม่วง
ต้นมะพร้าวต้นแอปเปิ้ล
อ่ะต้นแอปเปิ้ลต้นมะพร้าว
ต้นอะไร
อ่ะ
ต้นมะม่วง
โอเคค่ะต้นมะ
ต้นมะ กุหลาบ
โอเค อ่ะทีนี้มาดูของคุณครูอ่ะดูส่วนประกอบของต้นไม้อ่ะพี่ริโซนั่งเรียบร้อยค่ะ
ต้น
อ่ะดูส่วนประกอบของต้นไม้พี่มิ้นกับเมย่าค่ะนั่งเรียบร้อยค่ะอ่ะดูนะคะทีนี้ส่วนประกอบของต้นไม้อ่ะดูต้นไม้ของคุณครู
มีเป็นด้วย
อ่ะดูต้นไม้ของคุณครูเห็นไหมคะส่วนประกอบของต้นไม้มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีนี้เรามาดูว่าต้นไม้ประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะนะคะเดี๋ยวคุณครูให้น้องดูว่าต้นไม้เนี่ยประกอบด้วยอะ อะไรบ้างคุณครูเอาต้นไม้มาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าต้นไม้ มีอะไรบ้าง
เอาเรียว
อ่ะ
มีละมีละ
อ่ะมีรากขยับไปอีก
มีละมี
มิ้นขยับไปอีก
ใบ แล้วก็มีใบนะคะมีใบ
คิดเราบอกดีก็ได้
มีใบแล้วก็มีราก
อ่ะดูนะคะต้นไม้ว่ามีอะไรอ่ะมีอะไรนี้อะไร
มี มีราก
อ่ะลำต้นอันนี้คือ
ใบไม้
ใบไม้อันนี้คือ
ดอก
อ่ะมีดอกแล้วก็ผลใช่ไหมคะอันนี้ก็คือดอกไม้ใช่ไหมคะอ่ะต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้มีอะไร
ใบ
อ่ะมีใบ
มีใบยาแล้วก็
ใบลำต้นอันนี้คือ
ดอก
ดอกแล้วข้างล่างก็คือ อะไรลูก
ราก
รากอ่ะต้นไม้ มีใบ มีดอกมีผลมีรากมีลำต้นอ่ะทีนี้สมมุติว่าคุณครูให้น้องอ่ะดูนะคะ ดอก ดอกเราก็เอามาติดที่ดอกน้องรู้จักดอกไหมคะ
รู้จัก
อ่ะรู้จักผลไหมคะ
รู้จัก
อ่ะรู้จักลำต้นไหมคะ
รู้จัก
อ่ะต้นไม้มีรากไหมคะ
มี
อ่ะมีรากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูให้มาทีละหนึ่งคนมาจับ แล้วเอาไปแปะดูซิตรงไหนคือรากตรงไหนคือผลอันนี้ก็คือ
ใบไม้
ใบไม้ ตรงนี้คือ ผลตรงนี้คือ ดอกไม้ตรงนี้คือ
ราก
รากใช่ไหมคะ
ไม่เก่งก็หนูจะเก่งก็
อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย มา จับไปติดไปแปะมาจากส่วนประกอบของต้นไม้แล้วนำไปแปะลง
ปลายต้นไม้
ที่ต้นไม้ให้ถูกต้องว่าอันไหนคือส่วนประกอบอะไรแล้วเรียกว่าอะไรโอเคไหมลูก
โอเค
อ่ะโอเคอ่ะเริ่มตั้งแต่พี่กฤษก่อน อ่ะพี่กฤษมาเลือกสี อ่ะพี่กฤษมาเลือกสีว่า
ลับตาลับตาที่ลับตา
ว่าอันไหน
ลับตาลับตาลับตา
ไม่ต้องหลับตาแล้วดูค่ะอ่ะหยิบขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้วก็ติดเอาไว้ที่ใบไหนใบอยู่ตรงไหนคะ อ่ะใบอ่ะต่อไปมีหญ้า อ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะมีหญ้า
คุณครูคะส่งมาจะไม่ลบ
คิด คิดตื่น
อ่ะดอก อ่ะติดที่ดอก
จะไหวหรอตา คิดลำตาเลยเอาเลยออกมาไป
อ่ะติดที่ดอก อ่ะดอกอ่ะต่อไปค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
พันซ่าพันซ่า
เอามาเลยค่ะ
พันซ่า
มาเลยท่านสา
พันซ่าพันซ่าได้มาดวงนี้เลย มันก็ได้มะม่วงไปชาติ
อ่ะดูสิ รากไหนรากคะ อ่ะรากอ่ะต่อไป
คนต่อไป
เอามาหยิบค่ะมาหยิบค่ะเอาปากกา
ไป เรา มะม่วงมาจ้า
มียา ถอยไป
เลือดเยอะมะม่วง
อ่าผลถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
อ่าถูกต้องต่อไป
ไปแล้วแล้ว
อ่าทีนี้อ่าปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยเก่งมากเลยอ่าทุกคนเก่งมากอ่าทีนี้อ่าเด็กๆถอยหลังลงไปนิดนึง
โอ้ย
อ่าเด็กๆถอยหลังลงไปนิดนึง
ไปนะจะไปโลกเราสดชื่น
อ่าใบไม้ทำให้โลกเราสดชื
ครูครับ
่น น้องมิ้นบอกว่าใบไม้ทำให้โลกเราสดชื่นขึ้นจริงไหมคะ
ครู
จริงใบไม้ต้นไม้ให้ความร่มเงาใช่ไหมคะ
ครู
อ่าน้องมิ้นถอยหลังลงไปอีกนิดนึงลูก
ครู เวลาน้ำท่วม
อ่าทีนี้
เรียเรียกว่าอะไร
คุณครูมีมีเหลืออยู่ฉลากเหลืออยู่อ่ะมีส่วนประกอบของต้นไม้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนมาหยิบ อ่ะมาหยิบแล้วเอามาแปะ สัญลักษณ์อ่ะเดี๋ยวครูจะบอกว่าใครยกมือขึ้นก่อน อ่ะนั่งตัวตรง อ่ะทุกคนนั่งตัวตรงยังไม่ตรงเลยยังไม่เรียบร้อยเลย อ่ะหลับตา หลับตา ต้นไม้มันมีชีวิตอย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ ต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้ฮือฮือฮืออ่าแมคโครแมคโครมาค่ะ อ่าแมคโครเลือกอันไหน อ่าแล้วมาติดเลย อ่าต้นไม้ใบ
ต้นไม้มันมี
อ่า
ชีวิต อย่า
อ่า
ไปคิด
วางเลยค่ะ
อย่าไปคิดไปตัดต้นไม้
อ่า โอเค เอากลับไปนั่งที่อ่าต่อไปต้นไม้มันมีชีวิตปรบมือด้วยอย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ ต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้ฮือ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 ไปยืนร้องไห้ฮือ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 อ่ะรีซอเอาดู
เอ้ยน้อง ก็กล้ากับมีอะไรเลย
อันไหนดี
ไม่ อะไรอย่างนี้เกินมึง
อ่ารากรากอันไหนคะอ่ะปิดเลยโอเคเอาปรบมือให้รีซอหน่อย อ่ะต้นไม้มันมีชีวิตอย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ
เฮ้
ต้นไม้มันจะเสียใจ ไปยืนร้องไห้ฮือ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 ครูไม่ได้ดูที่ยกมือนะคะคุณครูดูที่น้องทำกิจกรรมกับคุณครูอ่าต้นไม้มันจะ ต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้ฮือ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 อ้าวพรรษามาค่ะ
มันต้องอย่าเอาลงมาคือเอาไอ้เปิ้ลเนี่ย วันเด็กมัน
อ่าไหนผลผลผล ผลอยู่ไหนอ่าปรบมือให้พรรษาหน่อยค่ะ
ต้นไม้มันมี
อ่ะ
ชีวิต
ต้นไม้มันมีชีวิตอย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ ต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้อือฮือฮือไปยืนร้องไห้อือฮือ
พูดมันยกมือ ผมยกตั้งนานแล้ว
ฮือ ครูบอกว่าครูจะดูว่าใครยกมือร้องไห้ ไม่ได้ให้ยกมือแบบนี้คุณครูดูการยกมือร้องไห้ อ่าเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งต้นไม้มันมีชีวิตอย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจ ต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้ ไปยืนร้องไห้ อ่าพี่กฤษมา
ไม่ทำไมอ่ะ
ก็ครูบอกว่าครูจะดูว่าคนที่ยกมือร้องไห้ไม่ได้ยกมือแบบนี้อ่าพี่กฤษ
หนูไม่ได้ยกมือเดียว
คิดจุดจุดคิดจุดจุด
ลำต้นโอเคปรบมือให้พี่กฤษหน่อยค่ะ อ่าต่อไปเหลืออีกหนึ่งชิ้นแล้ว
ให้หนูได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ต้นไม้มันมีชีวิตอย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะเสียใจน้องร้องเพลงด้วยต้นไม้มันจะเสียใจไปยืนร้องไห้ฮือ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 ไปยืนร้องไห้ฮือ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 เอามาขมิ้น
อ้าว เขาไม่ใจยกมือไปไม่ก็จะเป็น
อ่าปรบมือให้น้องขมิ้นหน่อยค่ะ
ใครใครใครทำมันก่อน อ่า
อ่ามาดูนะคะ ต้นไม้อันนี้คือ
ต้น
ใบ
ไม้
บอไอ บอไอ
ใบ
ใบต่อไปดอ อกอ ดอกต่อไปค่ะนี่ที่ครูชี้อะไรคะ
เ
อ่าผล
กระโต
ขอโอ ลอ ผลต่อไปค่ะลำ ลำต้นลออำลำตอโอนอตนตนไม้โท
ต้น
ต้นลำ ลำต้นต่อไปค่ะอะไรคะที่ครูชี้
ลาลา
รากอ่าสะกดคำว่ารากรออากอ
ลา
ราก อ่ะทีนี้เรามานับดูซิว่ ต้นไม้มีส่วนประกอบทั้งหมดกี่อย่างด้วยกัน กี่อย่าง
ปีก็ไม่ไม่ปีพูดจากอาเดนนะ
อ่ะ เอานับพร้อมกันลูก
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
อ่ะสรุปว่าส่วนประกอบของต้นไม้มีทั้งหมด ห้าอย่างใช่ไหมคะ อ่ะมี
ต้น
ใบไม้
ต้น
ดอกไม้
เอ๊ะ
มีผล
แล้วก็ลำต้น
ลำต้นแล้วก็ รากอ่ะโอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะทีนี้ ทีนี้คุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูนะ อ่ะคุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูนะคะ
ลุยเลย
อ่ะ
เก็บลุยเลย
อ่ะ
เก็บลุย
เดี๋ยวคุณครู มีใบงาน
ต้นไม้
อ่ะคุณครูมีใบงาน เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้แต่คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานเป็นศิลปะ
หล มา
ศิลปะโดยใช้
ดีนะ มีนะมีนะ
อะไรคะ อ่านิ้วไหนนิ้วของเรายกมือขึ้นมาอ่านิ้วเราจะใช้นิ้วจิ้มลงไปในสี สีที่คุณครูเตรียมไว้ให้และเอามาแปะเป็น ใบไม้
ใบไม้แล้วไม่มีผลอะไรหรอกลูก
โอเคไหมคะ อ่ะใช้นิ้วแปะเป็นใบ
ไม้
ใบไม้เป็นต้นไม้ให้เรียบร้อยแต
แล้วไม่มี คุณครูไม่มีผลเนาะ
่ แต่ก่อนที่จะจะทำ เราต้องระบาย
สี
สีลำต้นให้เรียบร้อยด้วยใช่ไหมคะอ่ะลำต้นของต้นไม้สีอะไรลูก
แล้วก็
อ่าสีน้ำตาลใบไม้สีอะไรคะ
สีเขียว
อ่าสีเขียวเพราะฉะนั้น
หรือว่าสีเขียวอ่อนเขียวเขียวอ่อนกับเขียวเข้ม
อ่าเดี๋ยวคุณครูให้น้องทำอ่าพี่ หนึ่งใบนะคะ นั่งลงค่ะนั่งลงเชื่อตั้งนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวครูเอาให้ค่ะ
นี่ก็มันไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะ
แม่ เดี๋ยวกันอยากมันรักนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ปิดโอ้ยใหญ่มาก
อ่ะ
ไม่เหมือนจริงเลยนะทุกคน
คุณครูมีสี
ไม่จริงเลย
คุณครูมีสีไว้ให้นักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนแบ่งกลุ่มผู้ชายตรงนั้นหนึ่งกลุ่มตรงนี้หนึ่งกลุ่มโอเคไหมคะอ่ะ อ่ะตรงนี้หนึ่งกลุ่มถอยหลังลงไปอีกนิดนึงพี่
รู้จัก
นั่ง
ไม่ได้
อ่ะขยับมาฟ้าใส
คือ
ตัวเองอยู่ตรงนี้ลูกตัวเองจะเหลืออ่ะขยับมาน้องมิ้นอ่ะขยับมาค่ะ
เรียง เลย เรา
อ่ะขยับมาพี่อนันต์
ไม่
อ่ะใช้อะไรคะ
ไม่อะไร ลุยนิ้ว
ถอยหลังขยับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะในิ้วจิ้มสี และเอามาจิ้มที่
กินอะไร
ลำต้นกิ่งก้านของต้นไม้อ่ะปฏิบัติเลยค่ะ อ่ะนักเรียนเริ่มทำเลยลูก
เป็นอ่ะ เฮ้ย มันเปื้อนเลยอ่ะ ดูตรงนี้ใช่ไหม คุณครูเราไม่ระบายสีก่อนเหรอ
ไม่ ข้างบน
ไม่ต้องก่อนค่ะทำเป็นใบให้เรียบร้อยก่อน จิ้มที่ใบนะคะไหนใบไม้อยู่ตรงไหน
เร็ว
ลิฟเขาไม่จิ้มแบบนั้นนะ
นี่เป็นยิ้มได้แหละ
เออนั่นแหละก็จิ้มแบบนั้นแหละอ่าถูกต้อง จิ้มจิ้มลงไป
ก็หยิบลูกหัวเหมือนกัน
เขาไม่หลาขนาดไม่โคขา อ่าไม่ไม่ไม่ยากสวย
ดูจะเหมือน
อ่าพรรษาสวย
ก็เหมือนป้า
นิ้วพรรษาเล็กเลยลูก
ภาษาก็เล็กด้วยครู
อ่าสวย
ตัวก็ลำเด็ก ขาก็ลำเด็ก อะไรทำไม อะไรทำไม เอา
อ่าอ่าพี่กฤษทำไมไรยันท่า
ไม่ใช่เร็วนะ
อันคือท่าเร็วพี่กฤษ ก็จิ้ม
เร็วนะครู
อ่า
คุณครูครับผมผมเช็ดมือ
เนี่ยที่ถูกต้อง
เช็ดมือก่อนไปล้างมือก่อน
เดี๋ยวยังไม่เต็มเลยที่ไม่เต็มก่อนให้หมดทุกกิ่งก่อน
เนี่ยที่ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ตรงนี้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 ใช่ไหมมัน
อ่าเอาให้หมดทุกทุกกิ่งก้านสาขา
ฮะ บ้านจางขา
อ่า กิ่งก้านสาขา
ครูดูนี่จอดิ
น้องภาษาจิ้มให้มันใหญ่ๆนิดนึง
คุณครูครับผมหมดแล้ว
จิ้มเพิ่มได้จิ้มเพิ่มได้
เนี่ยจิ้มภูมิได้เหมือนน้องเสร็จแล้ว
อ่าจิ้มเลยน้องดูว่าตรงไหนยังไม่สวยน้องก็จิ้มได้อีกลูก
เสร็จแล้วค่ะ
จิ้มได้อีกน้องมิ้นจิ้มได้อีกค่ะที่มันมีลำต้นมีกิ่งอยู่ลูกอ่าใบหญ้าสวย จิ้มเพิ่มเลย อ่า
นี่เหรอครูครับแบบนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ แล้วอีกนิดนึงวางค่ะ
บัตรได้เลย
อืมผีค่ะเนี่ย อ่าใบข้าวสวยค่ะ
ครูมีว่าใช่ท่าเหรอเขาไว้จุด
เอาจิ้ม เออไม่สวยอ่าเนี่ย
เขาไว้จุด
โอเคเนี่ยแบบนี้สวยโอเค
ดูเลยยิบ วันนี้เขารู้กับมันเลย
อ่าจิ้มเลยค่ะ
นี่ โอ้ มันเปีย
ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไรอ่าใครที่เสร็จแล้วอ่าเช็ดมือ
เดี๋ยวครับ
ใครที่เสร็จแล้วเช็ด
โอ้
ว่าใส่ก็ลงไว้สิ
เน่เน่ ข้อที่ข้อที่เอ้ย คุณครูครับต่อไประบาย
ใบข้าวทำเพิ่มอีกนิดนึงลูก เอาใบข้าวเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
คุณครูครับต่อระดำ
อ่ะคนที่เสร็จแล้วทีนี้ไปเอาส
เสร็จแล้วค่ะ
ี ไปหยิบสีมาค่ะ แล้วมาระบาย
ขอผ้าเดี๋ยวมือหน่อยใช่ไหม
พี่เอามือสีก่อน
เอา
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ
อ่าสวยเยี่ยมมากค่ะอ่า
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สวยค่ะ สวยค่ะ
เดี๋ยว เรา
พี่ครู